สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลังสนามนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นป้ายราชมังคลากีฬาสถานนั่นเองนะครับ โอ้นี่ก็นี่เขาทาสีใหม่นะครับผม ก็ทำให้ดู เมื่อก่อนมันจะเป็นปูนเก่าๆนะ ปูนเปลือยนะ เก่าๆนะ แต่ตอนนี้เขาทาสีใหม่เป็นสีเทาๆนะครับผม ดูโทนแบบว่า smooth ขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ นะนี่ก็มาถ่ายบรรยากาศนะครับของสนามก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ สนามแห่งนี้ก็จะใช้ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ทีมชาติไทยเป็นเจ้าบ้านนะครับ เปิดบ้านเจอกับทางด้านทีมชาติจีนเป็นนัดแรกนั่นเองนะครับ ประเดิม ฟุตบอลโลกนะครับผมเออนะครับผมก็ซื้อตั๋วไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ จะมาเชียร์ที่สนามแห่งนี้นั่นเองนะครับ ถ่ายบรรยากาศนะเยื้องไปทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นอของ สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ เห็นสร้างใหม่นะครับ สร้างใหม่เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็คือ สมาคมกีฬาฟุตบอลเขาจะอยู่ตรงใกล้ๆเยื้องๆสนามเทนนิสหน้าราชมังคลา ตอนนี้เขาย้ายมาละ ย้ายมาอยู่หลังข้างหลังสนามนั่นเอง ตรงนี้นั่นเองนะครับ เออนะสีเทาๆทึบๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมวนไปดูอีกรอบนึงนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเดินวนรอบสนาม คือสนามราชมังคลากีฬาสถานมันจะสามารถเดินเป็นวงวงกลมครับ วนเป็นวงกลม ถ้าขึ้นไปไปข้างบนอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของลานวิ่งเนาะ เออ มันจะเป็นเส้นสีฟ้าฟ้าลานวิ่ง ลานปั่นจักรยานนะครับ รอบสนามเลย รอบสนามราชมังคลากว้างกัน กว้างใหญ่ไพศาลเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ มาถ่ายให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ดูกันนั่นเองนะครับ เสาสูงๆนี่ก็เป็นสปอตไลท์เนาะ น่าจะเป็นสปอตไลท์นะ เออนะสูงมากเลย โคตรสูงอะใหญ่มาก ใหญ่อลังการ ความจุตอนนี้น่าจะประมาณ ห้าหมื่น กว่าป่ะ น่าจะ ห้าหมื่น กว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คตัวเลขอีกทีนะ เมื่อก่อนนี้มันได้ หกหมื่น นะ แต่ตอนนี้มันติดเก้าอี้ไงเขาเขาติดเก้าอี้ใหม่หมดละ แล้วก็ในช่วงที่ศึกแดงเดือดเนาะเขาก็มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นมากยิ่งขึ้น ก็ขอภาวนาว่า วันแข่งจริงอีก สามสี่ วันที่ถึงนี้นะครับ ก็อย่าพึ่ง ฝนตกนะ เออนะครับ ฝนตกเพราะว่าเรื่องของระบบการระบายน้ำของสนามไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ต้องยอมรับ ส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่ะ ขึ้นมาดูในส่วนของ อันนี้ก็มาสำรวจให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นโซน E เนาะ เออ โซน E นะครับ ฝั่งซ้ายมือผมนะ อันนี้ผมก็จะเดินมาละ เดินเข้ามานะครับผม คือหน้าสนามมันจะอยู่โซน N ครับ ก็คือเดินเดี๋ยวเขาจะทำเป็นแถวเข้าเอ่อ ใครมีตั๋วบัตร คิว อาร์ Code ซื้อผ่านออนไลน์หรือว่าซื้อผ่านยังไง ในช่องทางต่างๆก็เดี๋ยวเดินเข้ามาทางโซน N เนาะ เออนะครับอันนี้เป็นโซน N นะครับผมอันนี้ก็มาดูในสนามเขาก็ ก็ช่วงยามเย็นก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะครับอันนี้ก็เป็นลานฟุตซอลประจำของ คนแถวนี้นั่นเองนะครับก็มีวิ่งออกกำลังกายนะครับ อ่านี่ครับก็เป็นในส่วนของสนามเนาะ สนามอันนี้ ซุ้มตรงนู้นก็จะเป็นในส่วนของ Indoor Stadium หัวหมากนะครับผมอ่าแล้วก็มี ประชาชนนะครับคนทั่วไปมา พักผ่อนหย่อนใจเล่นกีฬายามเย็นนั่นเองนะครับของกินหน้ารามก็มีขายนะครับมีตลาดเป็น เขาเรียกว่าในในบาซ่าป่ะเออนะครับ ขายนั่นเองเดี๋ยวผมก็แวะไปกินนั่นเองครับอ่ะอันนี้โซน เอ่อโซน N นะครับโซน N ก็เป็นโซนหน้าสนามที่เราจะเดินเข้ามานะครับก็ถ้าเดินตรงมาเรื่อยๆก็เลี้ยวเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวานิดนึงนะครับก็จะเดินเข้ามาก็ทะลุมานะครับ มาถึงอันนี้โซน N นะครับผมอ่ามาให้ดูเดี๋ยวผมจะเดินวนจากโซน N แล้วก็ไปทางโซน West หรือว่าโซนตะวันตกอ่าโซน โซนฝั่งประธานนั่นแหละครับ โซนฝั่งประธานโซน West ก็จะแพงหน่อยอันนี้ก็จะเป็นป้ายราชมังคลากีฬาสถานนั่นเองนะครับ มาให้ดูอันนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบสาม นะก่อนแข่งนะครับ ก่อนแข่งวันอาทิตย์ ผมไปวันอาทิตย์ที่สิบสองพฤศจิกายนนะเดี๋ยวอีกประมาณ สามสี่ วันเนาะเกมงานกันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ เอ่อมันจะมาสู่ในส่วนของ West Zone เนาะเออนี่ West Zone เป็นสีส้มนี้นะเออซุ้มประตูมันจะมี ท่านผู้ชมอยู่โซนไหนก็ถ้าหาไม่เจอก็เดินวนวนไปเรื่อยๆครับเดินวนเดี๋ยวก็เจอครับเออเดี๋ยวเดินวนนะดูป้ายป้ายซุ้มฮะเออนี่ก็เป็นโซน West W นะครับ W นะโซนตะวันตกเนาะเออนะครับ เดินมาเรื่อยๆครับเดินเลาะเนี่ยครับมันจะเป็นเส้นสี เส้นทางก็จะเป็นเส้นถนนอ่าสีฟ้านะสำหรับคนวิ่งจ็อกกิ้งนะครับวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม นะครับ ขวามือผมก็จะเป็น รามคำแหงมหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเองนะครับอืมติดกับรามคำแหงเลยครับเดี๋ยว ในส่วนของรถไฟใต้ดินนะครับรถไฟใต้ดินก็ใกล้จะเสร็จแล้วเพราะสถานีมันขึ้นมาละขึ้นมาตรงหน้าหน้ารามเลยหน้ามหาลัยรามคำแหงเลย เดี๋ยวอีกหน่อยถ้ามาดูบอลใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็จะสะดวกหน่อยก็คือนั่งรถไฟ เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินมาได้หรือว่าใครมาทางเส้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมันมันต้องนั่งรถเมล์ต่อมาหน่อยนึงเฮ้ยไม่สิอ๋อมันมีแยกลำสาลีมันมีรถไฟฟ้าใต้ดินเออผมเห็นอยู่มันเชื่อมกับรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่เออรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่อ่ามาในส่วนอันนี้เป็นส่วนของเวสโซนนี่คือสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับสีตึกสีดำๆทึบๆเนี่ยเออนะเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับเอ่อ เอฟ เอ Thailand อันนี้ก็เป็นสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ ก็มาอยู่ข้างหลังอยู่ตรงข้ามโรงแรม เอ่ออะไรสักอย่างเนี่ยเออโรงแรมนะ เออนะครับ ก็อยู่เอ่ออยู่เยื้องกับปลาเผาครับ แต่แต่ตอนนี้ตรงปลาเผาเขาเขากำลังสร้างอะไรเยอะแยะมากมายอยู่นะครับ ตรงนั้น ก็คือว่าไม่ไม่รู้ว่าปลาเผาย้ายหรือยังนะ ผมกินปลาเผาตรงหลังรามประจำเลย ตรงเนี้ยตรงเยื้องเยื้องนิดเดียวสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็จะเป็นปลาเผาละเออ นายกสมาคมก็อาจจะมานั่งกินปลาเผาตรงนั้นนะ <laughs> เออพอเลิกงานเสร็จก็อาจจะมากินปลาเผาอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะฮะ <laughs> นะครับนะ อ่านี่ก็เป็นในส่วนของ อ่าผมจะวนมาเป็นโซนตะวันตกใช่ไหมโซนตะวันตกแล้วก็จะเป็นโซนตะวันออกเออ อ่านี่เป็นโซน South Zone ละเป็นโซน S ละเออโซนโซนใต้ละ อยู่ฝั่งอ่าสมาคมกีฬาฟุตบอลอยู่ฝั่งฝั่งโซน S โซนพอดีครับโซนใต้นะครับก็จะมีโลโก้ทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ เอฟ เอ Thailand นั่นเองนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็น South Zone นะครับ South Zone หรือว่าโซน S นั่นเองครับอยู่ฝั่งเดียวกับสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับอ่ะลุงออสอยู่ป่ะนายกสมาคมอยู่หรือเปล่าครับ <laughs> ช่วงนี้ผลงานไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นโซนตะวันตกนะครับเออโซนไม่ใช่โซนใต้นะครับโซนใต้โซนใต้นะผมก็เดินวนมาเรื่อยๆเนาะ คนก็ออกกำลังกายก็จะวิ่ง วนจากเหนือมาตกตกมาใต้นะมานะครับเดินวนมาเรื่อยๆนะครับผมผมซื้อตั๋วโซนตะวันออกนะครับตัวโซน E E Zone นั่นเองนะครับเนี่ยนี่ก็จะเป็นป้ายใหญ่ๆราชมังคลากีฬาสถานนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของฝั่งซ้ายก็จะเป็นหลังรามละนะครับนะครับออกประตูไปมันจะมีประตูออก ติดกับ สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยครับจะมีโลโก้ ทีมชาติไทยเรานั่นเองนะครับอืมนะ อันนี้ก็หลังสนามก็จะมี ป้าย เหมือนกันว่าราชมังคลากีฬาสถานโซนใต้นะครับ S Zone South Zone นั่นเองนะครับผม อืมนะฮะ นี่ผมก็เดินมาเรื่อยๆนะบรรยากาศบรรยากาศตอนเย็นอ่ะมันลมมันลมมันเย็นสบายมากเลย เออออกกำลังกายลมโกรกเย็นสบาย ออกไปหน้าละราชสนามหน้าสนามราชมังคลาก็มีของกินเพียบเลย เออคนก็มาขายของกินเพียบเลยอันนี้ก็ให้เห็นในสนามหน่อย โอ้สนามก็ ความจุ โอ้ก็ก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่ที่ใหญ่สุดในในประเทศไทยเราแล้วมั้งเออนะห้าหมื่นกว่าเนาะเออห้าหมื่นกว่าของ ในส่วนอันนี้สูงมากเลยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นสปอตไลท์สปอตไลท์ครับผมส่องไปให้ดูนะครับ อ่านี่เป็น โซนตะวันออกแล้วครับ E Zone นะครับ E Zone นะครับไอ้ผมซื้อฝั่งโซนนี้นะครับผมเออโซนตะวันออกนะครับ ภาวนาอย่าให้ฝนตกนะอันนี้ก็มีร่องรอยของฝนตกอยู่นะเออนะมีน้ำขังอยู่นะฮะ ร่องรอยของฝนตกนะครับฝั่งขวามือก็จะเป็นสระน้ำใครอยากเล่นน้ำก็ไปไปเช่าเล่นได้นะครับสระน้ำนะครับเห็นผู้ปกครองอะไรเงี้ยเอาเด็กๆมาฝึกว่ายน้ำอะไรเงี้ย เอาครับท่านผู้ชมครับก็วนมาครบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งซุ้มอินดอร์สเตเดียมของหัวหมากนะครับ ก็วนมาถึงหน้าสนามแล้วนั่นเองนะครับ ก็อ่ะรีวิวให้ท่านผู้ชมดูคร่าวๆครับ แล้วเจอกันวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ ไทยแลนด์สู้ๆ